วันนี้นะคะเราจะมาพามาพักที่ใบบุญรีสอร์ทนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะใบบุญรีสอร์ทจังหวัดตากนะคะ เรามาทางอำเภอเขาสมิงนะคะ เรามาที่ ตำบล แวะมาทางตำบลแสงตุงนะคะ แล้วขี่มานะคะ ทางอำเภอบ่อไร่นะคะนี่นะคะ ขี่มาทางอำเภอบ่อไร่พอถึงบ่อไร่แล้วเราก็ถึงสี่แยกแล้วเราก็ตรงมาเลยนะคะ ประมาณโล 500 เมตรนะคะ แล้วเราก็จะเจอนี่นะคะ ใบบุญรีสอร์ทนะคะนี่นะคะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ มองหารีสอร์ทนะคะ มองหาที่พักนะคะนี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ใบบุญรีสอร์ทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไงนะคะ พาเข้าไปเดินข้างในนะคะ นี่ได้กุญแจมาแล้วนะคะ โซนนี้750น่าจะมีประมาณ3ห้องนะคะ ขอเข้าห้องสุดท้ายนี่แค่ดูแค่นี้ก็น่ารักแล้วนะขึ้นบันไดมาเลยค่ะ <laughs> บันไดก็ต้องขึ้นนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบห้องก่อนจะเข้าไปด้านในนะคะ เลย อ๋อสงสัยเปิดผิดนะคะ หลังจากเสียเวลาเปิดมานิดนึง <laughs> แม่ เปิดได้แล้วนะคะ นี่นะคะ มาดูด้านในกันค่ะ เป็นมุ้งลวดด้วยนะคะ เป็น2ชั้นอ่ะเปิดเลย เปิดไฟไม่ติดนะคะ ต้องเสียบคีย์การ์ดก่อน เปิดไปเลยค่ะ โห คือบรรยากาศมันใช่ห้องสวยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านนอกนะคะ ผันจะให้ดู นี่นะคะ เตียง คือเขาจัดไว้น่ารักมุ้งมิ้งมากเลยนะคะ นี่ ประมาณนี้ มีกาแฟให้2ซองนะคะ มีกาน้ำร้อนไว้ให้ต้มอย่างดิบดีนะคะ เปิดตู้เย็นเหมือนเคย รีวิวทีไรก็ต้องเปิดตู้เย็นทุกทีก็งงตัวเองเหมือนกัน <laughs> นี่นะคะ เปิดไฟอีกตรงไหนเนาะ มีร่มให้ด้วยนะคะ2คันนะคะ เขาเรียกคันอะไรเนาะ อันนี้คือถุงอะไรนะคะ อ๋อ ไดร์เป่าผมนะคะ ไดร์เป่าผมน่ารักมาก ใส่ถุงมุ้งมิ้งไว้ปันก็นึกว่าอะไร ไม้แขวนเสื้อนะคะ นี่ก็คือเป็นตู้เสื้อผ้าแหละเนาะ แต่เป็นแบบโล่งไง โล่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ ทางเข้า ห้องน้ำ ก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้พูดสับสนมากเลยค่ะ พูดผิดพูดถูกนะคะ ง่วงนอนนะคะ เบลอร์มาก เปิดไฟเลยค่ะ มาดูในห้องน้ำกันต่อนะคะ ในห้องน้ำก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ คือสวยอ่ะ นี่ มีที่นั่งด้วยสำหรับปานแบบรักเลยนะคะ คือแบบนั่งทำรีวิวนะคะ นี่มันใช่เลยสำหรับปานนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คือห้องน้ำก็โอเคนะคะ ปันว่าโอเค แต่ ทีเด็ดที่ปัน ก่อนจะเข้ามาสะดุดตาก็คือระเบียงนะคะ ระเบียงหลังห้องคือตอนนี้ประมาณ 6 โมงกว่าหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ เปิดมาบรรยากาศมันได้เลยนะคะ นี่นะคะ จะมี3ราคานะคะ อันนั้นน่าจะเป็น มี650 700นะคะ ปันบอกราคาไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือ750นี่คือบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ คือกำลังจะมืดแล้วก็เปิดไฟแล้วก็จะทำให้มันมุ้งมิ้งนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่อยู่อำเภอบ่อไร่นะคะ จังหวัดตากนะคะ อันนี้ที่นั่งกินคงกินข้าวก็ว่ากันไป นั่งเมาส์มอยหอยสังก็ว่ากันไปนะคะ โอเคเลยน่ารักนะคะ นี่นะคะ ว่าจะพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เพราะว่ากำลังอากาศกำลังแบบดีๆเลยนะคะ บรรยากาศกำลังฟินนะคะ แล้วรอบๆก็คือแบบว่าต้นไม้แบบธรรมชาติคือแบบเน้นๆเลยนะคะ แต่ฝนดันตกลงมาไม่เจ้านะคะ แต่กลางร่มไปตากฝนก็แบบ นะคะ ฟ้าฝนอากาศมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ แต่บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวปันให้ดูตอนฝนตกคือแบบอากาศที่แบบเลิศมากนะคะ ตอนพร้อมคนพร้อมนะคะ เพื่อคนดู ท่านผู้ชมของปานทุกคนนะคะ เพื่อคนดูทุกคนนะคะ ไปฝนตกเราก็ตะลุยฝนไปดูบรรยากาศฟินๆรอบๆรีสอร์ทกัน จัดไปค่ะ ค่ะ ท่ามกลางสายฝนกับคนสวยๆแบบปานไม่ใช่นะคะท่ามกลางสายฝนนะคะ เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าจะให้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปานด้วยนะคะ นี่นะคะ เพื่อคนดูนะคะปานรุยฮึบนะคะ เขามองเขาจะว่าบ้าหรือเปล่าพูดคนเดียวไม่ใช่นะคะ <laughs> บ้ามาตั้งนานแล้วนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวปันให้ดูบรรยากาศเลยนะคะ ไม่ต้องดูปานหรอกค่ะมันจะหลอนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ฝนตกมาแล้วแล้วก็ แรงนะคะตะกี้แล้วก็ปล่อยๆนะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ ทางรีสอร์ทมีร่มให้นะคะ ไปค่ะ เข้าป่ากันไหมเรา หาเก็บเห็ดมาแกงกันใช่ไหมเดินไปเดินมาพอก้มดูอีกทีอ้าวเขามีทางเดินให้นะคะมาเดินทางเดินกันดีกว่าค่ะแม่ปานนี้เล่นมุกเก่งเหลือเกินนะคะ แต่จริงๆก็จริงๆนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ โอ้ยนะคะ ไม่ใช่เจ้าหญิงกลางสายฝนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นห้องที่ปันอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ฮึบไหนล่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปันพามาเดินดูด้านหลังนะคะ โซน A นะคะ ปันอยู่อันนี้โซน B นะคะ ไปต่อค่ะ ไปกันต่อนะคะ ฝนตกเราก็ไม่หยุดรีวิวนะคะ เพื่อคนดูเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ A B แล้วก็โซน C นะคะ นี่นะคะ มาเลยเราเป็นแบบนี้ อันนี้โซนB นะคะ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ปันอยู่พักโซน A ปันเดินมาโซน B โซน C ปันได้ขอเจ้าของห้องแล้วนะคะ ว่า เจ้าของรีสอร์ทอะเนาะว่าปันจะถ่ายคลิปนะเขายินดีนะคะ ไม่ใช่ว่าปันอะลาลาบเราล้วงถ่ายโดยที่ไม่บอกก่อนนะคะ นี่นะคะ สวยอะปันชอบบรรยากาศช่วงนี้จังเลยแบบว่าฝนไปปล่อยๆแล้วก็บรรยากาศแบบ6 โมงจะทุ่มหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะปันว่าบรรยากาศมันดีนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อความพูดมากของปันนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หน้าหนาวบรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำประมาณนี้เลยนะคะ ชอบเลยแหละมันชอบเลย นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศด้านหลัง โซน C นะคะ เป็นเหมือนกับโซน B เลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นกระจกแล้วก็ระเบียงประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ปันก็พาเดินฝนหยุดตกพอดีนะคะ ปันก็พาเดินดูรอบๆรีสอร์ทแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งภายในและก็ รอบนอกรีสอร์ทนะคะ นี่นะคะ ฝนหยุดตกพอดีนะคะ เจ้าหญิงกลางสายฝนนะคะ คลิปนี้นะคะนี่นะคะ ถ้าใครจะผ่านเส้นนี้นะคะกำลังมองหารีสอร์ทนะคะ แนะนำเลยนะคะใบบุญรีสอร์ทนะคะ วันนี้ปันขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ปานด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วปานจะทำคลิปนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามไว้นะคะ คลิปนี้ปานขอปิดคลิปไปแล้วนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ บรรยากาศจะทุ่มหนึ่งแล้วคือแบบยังดีมากเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ